สวัสดีค่ะ พบกับยิวนะคะ อยู่กับช่องรีวิวแอป วันนี้เราก็จะมารีวิวเกมยอดฮิต สมัยแต่ก่อนก็เล่น สมัยนี้ก็เล่นนะคะ ก็คือเกมนี้นี่เอง แฮปปี้คนเลี้ยงหมู เมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปแล้ว ลักษณะหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งยิวเนี่ยเคยเล่นมาก่อนแล้ว สักพักนะคะ ให้เพื่อนๆทำการให้น้ำให้ข้าวหมูตามปกติเลย นี่ก็คือวิธีการเล่นนะคะ อาบน้ำให้หมูแปรวัตถุดิบ แต่เพื่อนๆต้องการเพชร เพชรเนี่ยเป็นสิ่งที่มีค่าสำหรับเราเพื่ออัพเวลหรือว่าเร่งคลอดหมูให้ยาหมูผสมยีนหมูเพื่อเราจะได้หมูตัวพิเศษพิเศษอย่างแคตตาล็อกนี้นะ เดี๋ยวยูก็จะเปิดเข้ามาให้ดู แคตตาล็อกหมูนะคะ ก็จะมีหมูตัววิเศษวิเศษนะคะ อย่างเช่นหมูอันนี้ เราจะสามารถนำไปขายให้เพื่อนๆใน Facebook ได้ที่เป็นกลุ่มของ แฮปปี้คนเลี้ยงหมูนะคะ ได้ในราคาสูงด้วย ก็เป็นเกมหนึ่งที่สามารถหารายได้ได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากได้หมูวิเศษ เราต้องทำการซื้อไอเทมนี้ค่ะ นี่นะคะ น้ำยาปรับยีน แล้วก็น้ำยาบำรุงครรภ์ ซึ่งน้ำยา2ตัวนี้เนี่ยต้องใช้เพชรในการซื้อ แล้วเราจะหาเพชรมาจากไหนในเมื่อเพชรเนี่ยมันค่อนข้างหายาก ถ้าเกิดงบในการซื้อเพชรเนี่ยมันไม่มี ให้เรากดตรงนี้ค่ะ การทำภารกิจ เขาจะให้เพื่อนๆทำภารกิจนะคะ หลายอย่างเลย อย่างเช่นภารกิจแรกนะ ให้เพื่อนๆไปขโมยหมูของฟาร์มอื่นๆนะคะ เมื่อเพื่อนๆขโมยครบ 30 ตัวก็จะได้ 50 เพชร อันที่2 ผสมพันธุ์หมูนะคะ 30 ตัวก็จะได้ 60 เพชร นี่คือการหาเพชรง่ายๆในเกมนี้นะคะ แล้วก็จะมีรายวันมาให้เราด้วย ให้เราทำภารกิจ เมื่อทำครบทั้ง5ภารกิจนะคะ ก็จะได้ 60 เพชร เท่ากับว่าวันหนึ่งเนี่ย เราจะได้มา 60 เพชรนะคะ เราก็จะสามารถมาบำรุงครรภ์ของน้องหมูเราได้เลย ทำให้หมูของเราเนี่ยมีตัวหมูวิเศษพิเศษ แล้วก็จะสร้างรายได้ได้ด้วยนะคะ หากเพื่อนๆสนใจอย่าลืมไปโหลดใน Play Store นะคะ สำหรับ Android นะคะ ให้ไปโหลดใน Play Store ได้เลย เกมนี้ก็เป็นเกมหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ให้เพื่อนๆ ยามเรียนออนไลน์อยู่ที่บ้านว่างๆนะคะ ให้อาหารหมูไปด้วย เรียนไปด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ